ค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรยุพรรณ พรสุขสวัสดิ์นะคะจากหลักสูตรคหกรรมศาสตร์โรงเรียนการเรือมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องของพานพุ่มนะคะพานพุ่มที่เราจะทำกันวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใช้วัสดุจากดอกบัวนะคะได้ทั้งบัวหลวงและก็บัวฉัตรนะคะที่เราสามารถเอามาทำได้นะคะและซึ่งพานพุ่มก็เป็นงานพื้นฐานของพานพุ่มแบบอื่นๆนะคะที่เราสามารถนำไปต่อยอดได้นะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมก็คือดอกบัวนะคะดอกบัวที่เราได้มาแล้วนะคะเด็ดแยกไซส์แยกขนาดนะคะแยกสีนะคะ มันจะมีหนึ่งดอกอาจจะได้ประมาณ5เฉดสีนะคะมีสีชมพูอ่อนชมพูแล้วก็ไล่ๆขึ้นไปจนถึงสีเข้มนะคะเนี่ยในส่วนของดอกบัวนะคะ สำหรับดอกกลีบดอกบัวนะคะมันจะค่อนข้างดำใช่ไหมคะเราก็จะมีวิธีการลดความดำของดอกบัวโดยใช้น้ำแล้วก็แกว่งสารส้มเล็กน้อยนะคะแกว่งสารส้มเล็กน้อยพอเราแกว่งเสร็จแล้วนะคะเราก็เอากลีบดอกบัวที่เราจะใช้เนี่ยนะคะ แช่ลงไปนะคะเพื่อให้ ดอกบัวจะได้ไม่ค่อยดำมากนะคะอันนี้คือเทคนิคหรือว่าวิธีช่วยให้ดอกบัว ไม่ค่อยดำนะคะแช่ไว้สักครู่หนึ่งแล้วเราก็เอาขึ้นมาใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่านตัวพุ่มนะคะวันนี้ใช้ทรงพุ่มเข้าบินนะคะแล้วขนาด4นิ้วนะคะแล้วก็ตะปูหมุดที่เราจะใช้กันนะคะเริ่มสิ่งที่เราจะเริ่มก็คือตัวเล็กนะคะ นำกลีบเล็กไปใช้ก่อนนะคะตัดส่วนที่แข็งๆตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็พับลักษณะคล้ายๆกับ เราก็จะเอาพับกลีบสร้อยโกศลนะคะโดยการที่เอาตัดส่วนแข็งออกนะคะแล้วก็พับดอกบัวทบครึ่งนะคะทบครึ่งเสร็จแล้วพับตัวกลีบเฉียงลงมาด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็ชิ้นด้านหลังตลบกลับไปในลักษณะตัวนี้นะคะ ทำกลีบให้เท่ากันนะคะด้านนี้และด้านนี้ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ นำมาติดในตัว พุ่มนะคะส่งกลีบให้สูงขึ้นไปประมาณสัก2 เซนนะคะ ให้กลีบสูงขึ้นไปประมาณสัก2 เซนแล้วก็ติด ปักตะปูหมุด เวลาปักตะปูหมุดก็ปักเฉียงๆนะคะเพื่อให้ตัวตะปูหมุดลงไปในตัวโฟมนะคะอย่าปักตรงถ้าตรงแล้วตัวตะปูหมุดจะทะลุออกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เวลาปักพุ่มที่เป็นลักษณะ กลีบที่2ก็จะเกยทับกลีบที่1เล็กน้อยนะคะ ก็ใช้ปักตะปู2ตัวนะคะ กลีบที่3ที่4ก็จะแทรกกลีบเข้ามาด้านข้างแล้วก็ตอนเข้าไปใต้กลีบที่1นะคะ นะคะนี่คือชั้นแรก ชั้นที่สองก็จะสับวางกับชั้นแรกนะคะ เวลาปักตะปูหมุดไม่ต้องปักจน มิดตะปูนะคะเพราะว่าถ้าปักจนมิดแล้วเนี่ยตัวกลีบดอกบัวมันจะฉีกขาดได้ง่ายนะคะเพราะว่ามันใกล้กับตัวหุ่นเกินไปนะคะ ปัก ก็ ติดลงมา1 2 3 4 5ได้ประมาณ5ชั้นของไซส์แรกนะคะในไซส์กลีบบัวขนาดข้างในสุดนะคะทีนี้เราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นไซส์ที่2นะคะ ไซส์ต่อมาเราก็พับเหมือนกันทีนี้พอจังหวะที่เวลาที่ทำพานพุ่มดอกบัวพวกนี้นะคะเวลาจังหวะที่มันมีช่องห่างหรือช่องกว้างกว้างมากๆเนี่ยนะคะอาจจะต้องใช้วิธีการเพิ่มกลีบในบางช่องเลยนะคะสำหรับถ้าไม่เพิ่มแล้วเวลานั้นเราอาจจะเห็นตะปูได้นะคะก็ใช้เทคนิคการเพิ่มกลีบเข้าไปนะคะในบางส่วนนะคะแต่ที่สำคัญของการทำดอกบัวก็คือว่าดอกบัวต้อง ไม่ช้ำนะคะดอกบัวอยู่เป็นดอกไม้ที่อยู่กับน้ำนะคะต้องคอยฉีดน้ำพรมน้ำบ่อยๆนะคะเวลาพับกลีบแต่ละครั้งนี้ก็ต้องเบามือมากๆนะคะอย่าให้กลีบเป็นช้ำนะคะ เราก็ค่อยๆพับกลีบแล้วก็พับปักลงมานะคะแล้วตอนนี้เป็นขนาดที่3หรือว่าสีที่3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มสีต่อไปก็ติดลงมาเรื่อยๆนะคะก็เปลี่ยนสีนะคะตอนนี้เราจะเปลี่ยนสีเป็นไซส์ที่4แล้วนะคะนะเวลาที่เราจะเริ่มต้นนะคะ นั่นแหละบางทีเราหาจุดเริ่มต้นไม่เจอก็ใช้วิธีการใช้เข็มหมุดปักเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อเห็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มต้นสำหรับติดกลีบต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เราเริ่มตรงนี้เราสิ่งที่เราจะเริ่มต้นเนาะ แล้วก็ติดกลีบชั้นถัดไปนะคะแต่อย่าลืมฉีดน้ำบ่อยๆนะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มไว้ นะคะค่อยๆเรียงมาจนส่วนที่เป็นส่วนอ้วนๆที่สุดเราก็ค่อยๆไล่ลงกลับลงมานะคะแล้วก็ให้ลงไปถึงข้างล่างนะคะตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นกลีบบัวที่มีสีเขียวเริ่มมีสีเขียวขึ้นมาแล้วนะคะใช้กลีบ ตัวนี้นะคะ วิธีการพับก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ให้เห็นสีเขียวขึ้นนะคะ แล้วก็ วางก็ให้ต่ำลงมาเล็กน้อยนะประมาณ1 เซนนะคะ แล้วก็ถา นะคะก็ปักไปโดยรอบจนถึงก้นด้านล่างเลยค่ะ ก็ติดลงมาถึงด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะเห็นว่าเป็นสีเขียวของกลีบดอกบัวสีเขียวนะคะ แล้วก็หาพานที่ขนาดที่มันสามารถที่จะวางพุ่มได้สวยงามนะคะ นะตรงนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะไปต่อก็คือร้อยมาลัยตุ้มใส่นะคะ การพับกลีบดอกบัวนะคะ พับทบครึ่งนะคะ จากนั้นก็ จับดินสอทบเข้ากลับมาตรงกลางด้านในนะคะ ให้ได้ทั้งสองข้างทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะก็จะได้ลักษณะกลีบแบบนี้คล้ายๆกับการพับกลีบของดอกกุหลาบมอญนะคะ แล้วนำไปร้อยใส่ในเข็มมาลัยค่ะ ชั้นแรกเราก็ร้อยลงไป5กลีบนะคะ ส่งกลีบสั้นสุดต่อมาชั้นที่2นะคะ จะส่งกลีบยาวขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็วางสับหว่างนะคะ ชั้นนี้จะมี6กลีบนะคะ จะมีช่องหนึ่งที่มีการวางเรียงหว่างนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้ล็อก6กลีบนะคะค่อยๆร้อยสับหว่างลงไปนะคะ สำหรับมาลัยตุ้มนะคะ เราก็ร้อยมาถึงแถวที่9นะคะ เป็นแถวที่ถือว่าเป็นส่วนที่ยาวที่สุดแล้วก็ป่องที่สุดนะคะ เราก็จะวางสับหว่างลงไปนะคะวางสับหว่างลงไปให้ครบรอบนะคะ ทีนี้ต่อมาเราจะเริ่มแถวที่10นะคะ จากแถวที่10ลงไปจนถึงแถวสุดท้ายนะคะกลีบจะค่อยๆสั้นลงสั้นลงนะคะ จนเหลือหัวท้ายทั้งสองด้านส่งกลีบให้เท่ากันนะคะ จะเป็นมาลัยตุ้มทรงที่มีลักษณะตรงกลางปล่องนะคะ หัวท้ายเรียวนะคะ มาลัยตุ้มชั้นสุดท้ายนะคะ อีก5กลีบนะคะ ก็เรียงสับหว่างไปโดยรอบนะคะ เป็นชั้นที่ส่งสั้น สุดเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเราเรียงได้5กลีบแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการร้อยมาลัยตุ้มจนจบ แล้วก็ต่อด้วยดอกรัก3ดอกดอกพุด2ดอกนะคะ แล้วก็นำมาเสียบบนยอดพุ่มนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับพานพุ่ม สำหรับถวายพระนะคะ หรือจัดตกแต่งบนโต๊ะบูชานะคะ